คุณยิมขอยืมตังค์ห้าร้อยดิ
อ้าว มีพอดีเลยอ่ะ
อ้าวแล้วพี่จะมีใช้เหรอ
โอ้ย เราพี่น้องกัน ไม่เป็นไรหรอก แค่ห้าร้อยบาทเอง เงินห้าร้อยบาทเนี่ย ต้องใช้ถึงสิ้นเดือน บางวันเนี่ย ต้องกินมาม่า อดมื้อกินมื้อ วันไหนไม่ได้กินเนี่ย ก็อดบ้าง แล้วไปกินน้ำก๊อกประปาแทน เพื่อไม่ให้หิว แต่เราพี่น้องยังไง รู้ ห้าร้อยบาทเนี่ย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว วันเนี้ยพี่ยังไม่ได้กินอะไรเลย ตั้งแต่เช้าเนี่ย ไม่สบายด้วย ปวดหัว ตัวร้อน ยาก็ไม่มีกิน อดทนเอา บางวันเนี่ย ไม่ได้กินข้าวสักคำ บางวันเนี่ย กินข้าวกับน้ำปลา แต่สำหรับน้องอะห้าร้อยบาท พี่มีปัญหาอยู่แล้ว ให้ได้เสมอเลยน้อง
อ่ะนี่คุณยิมผมไม่เอาแล้วนะนี่ตังค์ห้าร้อยเอาไปใช้นะ
อ้าว ไม่เอาแล้วเหรอ โอ้ย ขอบใจมากๆกับน้องชาย พี่นี่ซึ้งน้ำใจจริงๆเลยว่ะ
โอ้แม่งเอ้ยเสือกใจดีอีกมาขอตังค์เขาเสือกเสียตังค์อีก